การบริหารจัดการน้ำเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ฝนตกและภัยแล้งเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะน้ำถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อการอุปโภคบริโภคการเกษตรอุตสาหกรรมและการรักษาระบบนิเวศตลอดจนส่งผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนด้วยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะจึงใช้โอกาสนี้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ติดตามความคืบหน้าโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราและโครงการก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำเพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่และรองรับภัยแล้งโดยนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการน้ำให้ดีเพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร
ก็มีความน่าเป็นห่วงอยู่ เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้ว แต่ว่าก็ยังโชคดีว่าภาคอีสานเนี่ยน้อยกว่าเยอะมากนะครับ ภาคนี้ก็ยังน้อยลงไปมาก ก็ยังมีความหวังว่าอีกอีกประมาณเดือนเดือนกว่าๆน่าฝนก็น่าจะมา เพราะว่าฝนมาช้าไปประมาณเดือนหนึ่ง ตอนนี้ก็ต้องก็ต้องบริหารจัดการเรื่องน้ำให้ดีนะครับ แต่แน่นอนครับเรื่องของการอุปโภคบริโภคไม่ขาดนะครับ เรื่องของการเมนเทนระบบนิเวศที่ต้องไม่ต้องไม่เสื่อม แล้วก็ที่เหลือก็เป็นการเกษตร แล้วก็เป็นการอุตสาหกรรม แต่ภาคที่ต้องการน้ำมากที่สุดเนี่ยก็คงก็คงเป็นภาคเกษตร
ด้านนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าโครงการอุโมงค์ผันน้ำดังกล่าวจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำให้สอดคล้องกับความต้องการใช้น้ำในพื้นที่เนื่องจากการเติบโตด้านการท่องเที่ยวภาคอุตสาหกรรมการขยายตัวของชุมชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วขณะที่นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้มีปริมาณน้ำน้อยกว่าปีที่ผ่านมาและปัจจุบันความต้องการใช้น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่ปริมาณน้ำต้นทุนมีจำกัดจึงได้ดำเนินโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเพื่อให้เพียงพอที่จะสนับสนุนการใช้น้ำด้านท้ายอ่างได้ตลอดทั้งปีโดยการผันน้ำส่วนเกินที่มักจะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมไปเติมให้กับอ่างเก็บน้ำแทนนอกจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วกรมชลประทานยังได้สั่งการให้โครงการชลประทานทั่วประเทศและศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องพร้อมนำข้อมูลมาวิเคราะห์วางแผนการการระบายน้ำไม่ให้ท่วมบ้านเรือนประชาชนควบคู่กับการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งถัดไปมาริชโยรายงาน